นี่นะทุกคนเราต่อจากพักพักที่แล้วนะ ที่เราเล่นค้างเอาไว้เพราะว่า เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็ตัดนะ นั่นแหละมา งั้นเราเล่นอันนี้กันต่อเลยนะทุกคนถือว่าเป็น part สอง ไปกันเถอะ อย่าลืมบอกนะ บางด่านที่เล่นที่ที่พี่เราเออที่ที่เล่นไม่ได้เนี่ย เออที่เราเล่นไม่ได้เนี่ย บอกบอกด้วยนะว่า เออเป็นอันนี้ไม่ต้องเล่นยังไงยังไง เพราะว่าบางอันพี่ก็เล่นไม่เป็นนะ นั่นเถอะ ไปกัน ประตูเปิด
อ๋อ รับรองว่าคุณน้าใช้มาเกินหกเดือนแล้วค่ะ หนูแนะนำว่าเปลี่ยนไส้กรองใหม่ดีกว่านะคะ แล้วก็เรามีบริการเปลี่ยนให้ถึงบ้านเลยค่ะ ยังไงครั้งหน้านะโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะยินดีให้บริการค่ะ
ได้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 เออถ้างั้นขอเบอร์โทรหน่อยดิ
ครั้งที่แล้วหนูจดใส่กระดาษให้แล้วนี่คะ
เปาๆนี่น่าจะไปเปลี่ยนของที่ร้านคาราโอเกะก็ติดสายไฟอ่ะ
ไป
ใช่ไหมค่ะ
อีกฝั่ง
ค่ะ ไปทำงานนะคะ
เอ้ยทำไม่ไปแล้วกับเราเนี่ย อ้าวเด็กๆกลับบ้านกันซะเย็นเลยนะ ไปซ้อมลีกกันมาเหรอ แล้วเราอ่ะ
เปล่าค่ะหนูซื้อขนมหน้าโรงเรียนแล้ว
ไป
ไปแข่งทีมดีกว่าค่ะ
ไปกันเถอะไปกันเถอะ อันนี้มันจะสงสาร
ซ้อมอยู่ไม่ได้เนี่ยมองแล้วล่ะ
<laughs>
เออเรื่องอะไรอ่ะทำไมมันหน้ามือแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่าเต้นลีดไม่ได้เลยตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะฉันก็โดนเพื่อนๆล้อว่าดำ
ไป
ว่าไปแล้วมันก็ดำกว่าเมื่อก่อนจริงด้วยนะ
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
เถียงแล้วค่ะเถียงปั๊บก็โดนล้อกลับว่าหยีอ้วน
ด่านสี่
ไม่กล้าเดินใกล้เปาเปาเลยค่ะ เดินใกล้ทีไร ก็เพื่อนเรียกว่า อ้วนดำอ้วนดำ
อันนี้ก็อาจจะง่ายนิด
ไม่เอาค่ะฉันไม่มีอารมณ์กิน ถ้าอย่างนั้นได้ให้เลย โอเคค่ะ อ้าวไหนบอกว่าไม่มีอารมณ์กินไงจริงๆก็ไม่ได้อยากกินอะไรหรอกแค่อยากหาอะไรคลายเครียด
เปาๆไม่กินใช่ไหม
แค่เลยค่ะ
ไปกันต่อ
พอค่ะ
ไอติมจะพอเหรอ
นะพอได้แล้วค่ะ
เอาจริงครับผมนี่แซ่บมากนะครับผมร้านนี้แซ่บจริง
มันสิบ่แซ่บไปจังไหนล่ะโตละเจ็ดสิบบาทโอ้ยจังหวัดนี่นะสามบาทสิบอย่างนี่นะโอ้ยนี่โตใหญ่กว่านี้นะ
เรื่องจริง
ใช่ของแท้ รถกระติด
ครับ
ไหนเนาะ
ขับรถบางที
ไป กันเถอะ
หัวหัวมันจะมิ้นเลยเนาะ
ครับผมครับพรุ่งนี้เนี่ยตับเนี่ยผมเป็นคนสอนให้พี่ตับแล้วกินไปแล้วก็ต้องตา
ปากว่าขับ ว่าไปนะ ซุ่มเจ้า ไอ้ พูดอะไร พาพี่ เมื่อสิออกไปใส่ แส ดังแสดังทรมาน
ทุกคนก็จะผ่านแล้ว
อากงครับ
ทุกคนพี่ว่าด่านนี้พี่เล่นไม่ได้
คิดว่า เราได้ราคาดีขนาดนั้นเนี่ยก็
ก็ อันนี้ก็ขอ
ถ้าไม่ลำบากจริงๆยังไงก็
เชิญ
ทุกคนงั้นอันนี้ด่านนี้ผม พี่ว่าพี่ไม่เล่นด่านนี้ดีกว่า
มันยังลังเลว่าไม่ได้ราคาดีนะเว้ยสิบล้านอ่ะ แต่จะพูดไป ที่นั่นก็เป็นที่อยู่สุดท้ายของแม่ แล้วเราเคยช่วยแม่ทำนาเกี่ยวข้าวที่นั่นเคยวิ่งเล่นนอนเล่นด้วยกัน จะขายก็เสียดายนะ
คุณโก ผมไม่ได้เป็นลูกทรพีเลยนะครับแต่ คิดว่าตอนนี้เนี่ย
ไปทุกคนเราขอไปด่านหกเลยละกัน
สิบล้าน
ป้าก็บ่ได้ว่าอีหยังสิรอดตัวไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไป อันนี้เนี่ยง่ายเลย เออ มันชื่อว่าอะไรอ่ะไอไอนบนบเนี่ย อ๋อมันชื่อว่าไอนบ นบนบนบเนี่ย โดนนบ ทุกคนมันไม่ใช่ลูกตานะคือ หัว ไปกันเถอะ ตายแล้วเอ้า อ๋อสีดำก็ตาย ฮะ อะเฮือ อาบยาพิษไป โอ้ยมันไม่ยอมเร็วอ่ะ มันช้ามากเลยอ่ะ เคยเล่นกันไหมทุกคนเคยเล่นก็ถ้าชอบก็ ก็บอกด้วยนะถ้าเคยเล่น กดแบบว่าชอบ เอาหน้าจุ่มไป เออ เอา เอาเอา ว่าทุกคน เราจะทำเวทีเราไม่มีลูกบัก ไป ด่านนี้ก็เป็นหนึ่งด่านที่ง่ายๆอยู่ เพื่อ อืม เออทุกคนด่านนี้มันดูง่ายแต่ไม่ง่าย
นี่ทำอะไรเบา
ฝึกเล่นฮูลาฮูปไงคะเบาๆอย่าง ว่า แต่ละคนนี้ใส่ด้วย เธอเราไปเล่นบ้านเธอกันเลยไหมป่านนี้คงน่าจะรอแล้ว ได้สิงั้นเดี๋ยวเราแต่งตัวแป๊บนึงนะ
นี่พวกเธอทำอะไรเนี่ย
เอ้าก็มาฉีดป้องกันแดดยังไงล่ะคะ ถ้าเธอไม่โดนแดดเธอก็ไม่ดำเธอเสียอย่างนะ เธอก็รอดค่ะ
ทำไมจะเชื่อ เธอดูอย่างนี้สิคะ ไม่ต้องแต่งให้ชิดพี่ลี่ก็ไม่ด
ว่าแต่ ทำถึงได้ขาวขนาดนี้
พี่ลี่ ทาครีมบ่อยๆค่ะ ทาทุกวันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผิวพรรณก็จะดีเอง
งั้นเดี๋ยวเธอมานะคะ
อ้าวทุกคนจบแล้ว ถ้าใครชอบก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ หรือว่าถ้าใครมีเกมใดที่อยากให้เล่นก็กดมาได้เลย เดี๋ยวจะเล่นให้ได้ทุกเกมเลยก็แบบบ๊ายบาย